ยามีดาดาเตยามีดาดาเตบกูริโดอา โอเคนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง LEEDOBUK นะครับ อยู่กับผมพี่โดเอง วันนี้นะครับเราก็กลับมากับการหาเกมบ้าอะไรไม่รู้มาเล่นอีกแล้วนะครับผมด้วยเมื่อไม่นานมานี้นะฮะ โอ้เพลงมันจัด ด้วยเกมที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับผมมันจะมีชื่อว่าเออ Jujutsu Kaisen วงเล็บให้มึง Fighting นะฮะ คือมันเป็นเกมที่ล้อเลียนอนิเมะเรื่องมหาเวทผนึกมารมากเลยนะฮะ ใช่ มันเป็นเกมล้อเลียนที่ ที่แบบว่า แม่งคุณใส่เชี่ยอะไรของมึงเนี่ย โอเคนะครับผมโดยขั้นตอนการเล่นมันก็ง่ายๆนะครับผม กดไปที่ start game นะฮะ แล้วพอเข้ามาในเกมปุ๊บนะจะมีตัวละครทั้งหมดให้เราเล่นอยู่ทั้งหมดห้าตัวนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ตัวของอิตาโดริยูจินะฮะ หัวเม่นมาเลยแล้วก็ฮิสตอเรียไม่ใช่โนบาระ คุคุกิซากินะครับ แล้วก็ตัวไปโกโก้ไม่ใช่ เอ่อ นี่เมกุมิเหรอวะ นี่เมกุมิ เมกุมินายทำอะไรมานายโดนชาวนาเมกมาเหรอแล้วก็ตัวของเอ่อ อาโอ้ย โทโดนะฮะลูพี่ลูพี่โทโดลูพี่โทโดกูไปทำอะไรมาเนี่ย แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมจะเป็นขวัญใจมหาชนอาจารย์โกโจนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องเข้าไปฟาร์มก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูว่าแต่ละตัวมันเป็นยังไงโดยเราจะจบแค่ part นี้ part เดียวแล้วจะมี part อื่นให้เล่นอีกนะครับ มาโดยตัวนี้เราจะเล่นในตัวแรกนะครับผมคืออิตาโดริยูจินะครับผมแต่แม่งเป็นร่างสุคุนะ อะไรของแม่งวะ มา คุณฟังผมให้ดีไอเกมเชี่ยเนี่ย ถึงมันจะมีสิบด่านนะเว้ย แต่มันเล่นแบบวน loop ถ้าคุณผ่านด่านสิบไปแล้วมันจะวนกลับมาด่านหนึ่งใหม่ แล้วมันจะวนอย่างนี้เรื่อยๆ get ปะไม่ get ไป เข้าไปเล่นเลย หรือคุณจะลองหาโหลดมาเล่นก็ได้เนาะโดยเกมนี้นะครับผมจะมีระบบเตะต่อยระบบกันมุเกนอย่างนี้ด้วยนะฮะ และถามว่าเกมนี้ <laughs> การ <laughs> มันกางอาณาเขตได้ไหมเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่า เฮ้ย นี่มันพี่น้องพี่น้องตัวร้ายตอนจบ อืมใส่เข่าเปลือกกล้วยโอ้ยโอ้ยกล้ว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 ย อืมราชาคำสาปกินกล้วย อืม อิ่มอุ้ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยแบบนี้แบบนี้จนมุมแบบนี้อุ้ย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 จะตายเนี่ยจะตายเนี่ยนี่แน่โดยเกมนี้นะครับจะมี item อาวุธอยู่ในอยู่ในกล่องนะครับผมจะเรียกมันว่า อาระ <coughs> อารามสง ซ่อนไม้เบสบอลมา นอกจากไม้เบสบอลแล้วมันยังมีอาวุธอย่างอื่นอีก ไม่จบแค่นี้เฮ้ยนี่มันโจโกะอืมโจโก้ตัวสูงขึ้นนะเราทำอะไรมาเนี่ยพี่เชียโจโจโกะแม่งสูงเท่าเท่าอิตาโดริเลยว่ะแม่งน่ากลัวว่ะเฮ้ยโจโกะถีบเลยเหรอเกินไปอืมมันฮุกมันฮุกมาโจโกะแอนตูด โจโกะโจโกะมึงลุกขึ้นมา อืมอืมต่อยมาเย็บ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 นี่นี่แหละอาคมที่แข็งแกร่งที่สุดมา อันนี้อาอารามอะไรเนี่ยอืมโอ้ยอารามซ่อนปืนมา ไหนเกโทโอ้ยเชี่ยเกโทโอ้ยมาฮิโตะ อืมวิ่งเลยเรียวเวงสุขนะวิ่งเลย ลูกปืนอาบไสยเวทลูกปืนอาบไสยเวท เฮ้ยเฮ้ยมาฮิโตะเดินเดี๋ยวจะลูกปืนอาบไสยเวทมาเข่าลอยแบบเข่าลอยไสยเวท อืมวิ่งหนีเลยเกมนี้นะครับผมมันจะมี combo ให้ด้วยอืมเก็บเก็บเก็บเลือด ดู combo ของมันนะจะเป็นการแบบว่าเราจะต้องกด combo กับพวกท่าที่เป็นกระโดดหรืออะไรเนี่ยอืมนี่แน่ฟาดหางจระเข้ อืมอืมต่อยมัดแย็บ แกไม่รอดแน่ มาฮิโตะ นี่จะเป็นด่านสองนะครับแล้วมันจะวน loop ไปเรื่อยๆง่ายๆแบบนี้แหละเกมมันก็มีแค่นี้แหละเอาอะไรมากเฮ้ยอืม อืมยำพื้นคือเกมนี้นะครับผมมันถ้าหากว่าคู่ต่อสู้ของเราล้มไปแล้วนะฮะเราสามารถลงไปทืบมันได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ อย่างเช่น ไอ้มาฮิโตะอ้าว ไหนกลางอาณาเขต อารามซ่อนไม้เบสบอล มา ไอ้ฮานามิ ไอ้เข้าเก็บกุ้ง อืมอืมอืมเฮ้ยร่างนี้มันใช้อันนี้ได้ไหมเหรอมันมันจะปล่อยเอ่ออะไรนะปล่อย beam beam flower ได้ไหม ไอ้พวกนี้แต่เกมนี้เขาไม่มีไสยเวทแบบนั้นกันเว้ยมึงดูราชาคำสาป อืมนี่นี่ราชาคำสาปเตะเตะก้านคอเตะก้านคอ <laughs> นี่แน่จกท้องให้ดู โอ้ยโอ้ยอืมจุกโอ้ยอืมเดี๋ยวโอ้โจเอ้า เดี๋ยวเมน สุคุนะ พูดทำไม โมดันโทรันไนเดยิไซ ชีดาโบเตระ และนอกจากนี้นะครับผมผมจะลองเล่นอีกสองตัวละครให้เล่นละกันโดยตัวละครที่ผมจะเล่นตัวต่อไปก็คือตัวของ โกคูไม่ใช่ตัวของเมงูมินะฮะโดยเอาจริงๆปะเกมเนี้ย ทุกอย่างมันเหมือนเดิมเลยครับผมตัวตัวโมเดลไม่ใช่ตัวโมเดล skill หรือการ action อะไรต่างๆเนี่ย แม่งเหมือนเดิมหมดทุกอย่างแต่ที่มันเปลี่ยนก็คือตัวโมเดลมาเจอโกคูกูหน่อย มา เฮ้ยแบบนี้ต้องเริ่มด่านสิบเลยนี่ให้ดูเลยด่านสิบเป็นไง นี่ด่านสิบนะครับผมอุ๊ยเจอปืนตกอืมมา อืมอืมไอ้ลูกปืนลูกปืนใส่เวทโอ้ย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 เชี่ยเชี่ยฮานามิเยอะว่ะอืมลูกปืนใส่เวทยิงแบบลีออนเอสแคนเนดี อืมใส่เขา มันเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผมบอกแล้วว่า action เหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนแค่โมเดลโอ้ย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  กล้าต่อยโกคู มาอืม อารามสองอารามสงซ่อนไม้เบสบอล โจโก้ โจโกโจโกกูว่าเดี๋ยวไม่มีคนมาเม้นแน่ๆเลยพี่ครับตัวนี้อ่านว่าโจโก ได้ครับขอโทษอืมบ้องให้บ้องโจโกอืมเข้ามา ไอ้น้องเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอืมแกกล้าเข้าหาเข้าทุทูแกกล้าเข้ามาหาเรื่องชาวไซย่าขนาดนี้เชียวเฮ้ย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 ไอพี่น้อง เฮ้ยนายตัวฟีบนะนายทำอะไรมาในเนื้อเรื่องนายแม่งตัวเป็นกล้ามทีนี้นายใส่เสื้อโอ้โหเสื้อโคตร ปิดหัวนม <laughs> อืมใส่เขา นี่แน่ปล่อยหมาปล่อยอะไรนะเออไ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 ออันนั้นอะไอไอไอตัวไอตัวที่เป็นนกอะไอนกนกหน้าคนมันชื่ออะไรวะ เอ้ย ไม่เงยจำไม่ได้นี่ ต่อยเลยอืมอืมไม่พึ่งแล้วนี่คือ นี่คือเมงูมิที่หันมาเรียนคาราเต้แทนเรียนไสยเวทมา อยู่ไหนชาวไซย่าไม่ใช่ แล้วไม่แล้วมันเหมือนด้วยนะโมเดลแม่งก๊อปเกมมาปะเนี่ย อืมอารามอารามสมซ่อนปืนมาไอ้พระปลอม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยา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 นี่แน่นี่แน่นี่แน่ headshot headshot อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอืมอืมเมงุยมัดมัดเย็บมัดเย็บมัดเย็บก้าวแรกสู่สังเวียนอืมอิปอิโปอิโปอืมนี่แย่ one two one two one two การคอการคออืม โอ้ต่อยหมดเอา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 ยืนค้างเลยวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยมาเกโทแกไม่รอดแน่เกโทซุงุรุเออราคาแม่ยูจิ ใส่เขามาฮิโตะ ได้ข่าวว่าทำเพื่อนกูเหรอฮะมึงทำชุนเปเหรอนี่โอ้ยอย่าอย่าอย่าเอ้ย ขอไปตั้งหลักก่อนเฮ้ยอย่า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 เฮ้ยเฮ้ยมาฮิโตะเฮ้ยใครวะเออถูกแล้วนี่อืมอืมแก เอ้ยนี่แน่จกท้องจกท้องได้ข่าวว่าแกเฟี้ยวดิฮะ นี่เอ้ยเอ้ยเอาไม่โดนอืม ช้อนคางให้ เห็นไหมฮะว่านี่คือด่านสิบและมันเขียนว่า level complete ใช่ ก็วนกลับมาด่านหนึ่งไปเลยนี่แน่ไอพี่น้องไอพี่น้องใต้นี่ได้ข่าวว่าทำยูจิเหรอฮะ โดยตอนนี้นะครับผมผมคิดว่าน่าจะ <coughs> น่าจะถึงไอ้อันนั้นละเงินน่าจะถึง สามพัน แล้วผมจะปลดล็อกตัวละครสุดท้ายและเชื่อว่าตัวละครนี้นะฮะเป็นตัวละครที่หลายๆคนชอบมากๆใช่ผมก็ชอบด้วยเหมือนกันโอ้ยถึงแล้วมึงเจอกู นี่แหละ เมียทุกคนเอ้ยผัวทุกคนมาใครดูอนิเมะแล้ว ต้องมีคนนี้เป็นผัวโอ้ย โก เชียเชียโกโจโกโจล่างอะไรเนี่ยโกโจฟังเพลงล็อกปะเนี่ย เชียนี่เป็นโกโจหรืออะไรเนี่ยโกโจหรือทุเรียนโอ้ยว่าใส่เขาอืมอืมอืมเจออาจารย์กูโอ้โหต่อยไกลจัด อืมอย่าอย่าอย่าให้เปิดผ้าเพราะถ้าเปิดเปิดผ้าปิดตาขึ้นมาจะกลายเป็นคาคาชิโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ไอ้อืมเนี่ยต่อยโอ้ยหุยโกโจโกโจเตะการคอสวยมาก อวยไปเนี่ยอืมกินกล้วยแล้วมีพลังไหนโป๊ะมาไม้อะ <laughs> นี่แหละอาวุธของเซนอินไม้เบสบอลไม้เบสบอลไสยเวทอืม ไหนนี่แน่โยไวโมโยไวโมเออนี่โยไวโมนี่ มามาเจอเจอเจอได้ป้ามอาราอารามสนซ่อนปืนอืมโยไวโม เฮ้ย เกโท นี่แน่ แกกล้ามาก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเคลียร์กับเพื่อนกูก่อนกูเคลียร์กับเพื่อนก่อนเกโทลาขาดเอ้ยเอ้ยอืม spoil ไหมเนี่ยโอ้ยอือหือไอ้มาฮิโตะแกกล้าทำกับเอ้ยมูเกน <laughs> มึงไปไม่ถึงความจริงละ มูเกน ลุกขึ้นมามาฮิโตะเอ้ยแตก <laughs> แตกอะไรวะ อะไรของแกวะ มาเฮ้ยใส่เขา อืมอืมเจยมูเกน เฮ้ยเฮ้ยมูเกนเฮ้ยมันจอเกาะมันจอเกาะมูเกน แกไม่รอดแน่เออเออเอออย่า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  เอออืมกินกล้วยกินกล้วยแล้วมีพลัง อืมกลางอาณาเขต มาเจอไม้เบสบอลอาบยาคมอ่ะยาคมเลยวะอาคมอาคมเฮ้ยอารามสมซ่อนปืน headshot headshot อะไรวะ headshot อืม แกไม่รอดแน่ไอ้พวก เฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกไอ้พวกตัวพิเศษนี่อืม ลากหัวคมคม มาไอ้พวกคำสาปพิเศษเจอกูอืมจะเอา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  อืมอืมอย่าบีดาฮาดาเตอย่าบีดาฮาดาเตบอกกูได้ดูว่าเดโกชิตาเดนะไอสุละไก่ไก่เก้กับการกังกงเก่งอืมจบจบ นี่แน่นี่แน่ เลี่ยงลิขสิทธิ์มึงเชื่อไหมว่าเดี๋ยวกูโดนแน่ๆนี่แน่ ซาโตรุโยไวโม มาเจอกูปิดคุโรโซแน่มา นี่นี่นี่แน่เทเลนนายโย โอ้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 นี่แน่มัดเย็บมัดเย็บนี่โกโจโกโจโกโจตั้งการ์ด เจอโกโจเอ้ยโคคูมงเคียวไม่ใช่โคคูมงเคียวอะไรวะ นี่แน่อารามสงซ่อนไม้เบสบอล มายืมอาวุธของเซนอินหน่อยอืม มาดิไอพี่น้องเฮ้ย เกโท นายคือเพื่อนที่ดีสุดของฉัน เกโท my friend my friend โด ลุกขึ้นมา stand up มา my friend โดอืมอืมอืมโจโจโจโอ้ย โอ้ยเอ้ยโอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะครับ <laughs> ผมถามจริงนะชอบไปทำไม <laughs> สำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นนะครับผมไปหาเอาเลยในเออ Play Store สำหรับวันนี้ไอเกมเชี่ยนี่มันเป็นเกมกอล์ฟ อย่าโดนหลอก และเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า今でも赤遊んでる今でが赤遊んでる僕のに京都にもにても <coughs> อ้วกดีกว่าอย่าลืมกดซับด้วยนะครับ